การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดปีวอกกันนะครับว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นหากท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวท่านนั้นเกิดในปีนักกษัตริย์ใดหรือไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดในปีนักกษัตริย์ปีวอกหรือเปล่านะครับสามารถที่จะคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของท่านไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาดูให้นะครับว่าคุณนั้นอยู่ในปีนักกษัตริย์ใดนะครับก่อนที่จะมาเริ่มทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับเริ่มต้นกันที่การทำนายดวงชะตาคนเกิดปีวอกนะครับกับดวงชะตาการงานครับ การงานของคนเกิดปีวอกในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าไพ่ห้าดาบเนี่ยจะพูดถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คนเกิดปีวอกต้องเผชิญนะครับปัญหาหลักๆจะเป็นปัญหาในเรื่องคนแต่ก็มีอีกหลายๆท่านที่เจอปัญหาในเรื่องของการที่ทำอะไรแล้วดูเหมือนว่าจะติดขัดดูเหมือนว่าจะสะดุดนะครับเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆในเรื่องงานนะครับเป็นทั้งเรื่องคนบ้างเรื่องงานบ้างนะครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดดวงชะตาของแต่ละท่านนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าการงานของคนเกิดปีวอกนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา The Empress จะพูดถึงความสุขและสิ่งดีๆที่เข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกก็ว่าได้นะครับอะไรที่เคยติดขัดอะไรที่เคยเป็นปัญหาก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสามารถคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับการทำงานการเจรจาธุรกิจก็ไปในทิศทางที่ราบรื่นนะครับคนเกิดปีวอกที่รองานอยู่หรือสมัครงานไว้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานนะครับหรือว่าคนที่ทำงานอยู่นะครับแม้ไม่ได้จะเปลี่ยนงานแต่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงานนะครับ หลายๆท่านจะมองเห็นโอกาสในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆมองเห็นช่องทางที่จะพาตัวเองไปสู่การก้าวหน้าบางท่านจะเห็นช่องทางในการเริ่มต้นทำอะไรที่เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นนะครับรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมก็ตามนะครับในเรื่องของดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกแล้วต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีครับไพ่อัศวินแห่งเหรียญจะพูดถึงการเดินทางติดต่องานหรือการเจรจาธุรกิจต่างๆก็ดูจะไปในทิศทางที่ราบรื่นนะครับแม้จะก้าวไปอย่างช้าๆแต่เป็นก้าวที่มั่นคง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับ คนเกิดปีวอกได้ฟังแบบนี้แล้วคิดว่าน่าจะมีกำลังใจขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจต่อไปนะครับ ความสำเร็จและสิ่งดีๆในดวงชะตาการงานจะต้องมาอย่างแน่นอน เอาใจช่วยคนเกิดปีวอกทุกๆท่านครับ อ้าวล่ะครับ ดวงชะตาการงานผ่านไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกกันบ้างนะครับ ว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับการเงินของคนเกิดปีวอกต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี การเงินมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆนะครับ คนเกิดปีวอกจะมีโอกาสในการเงินที่ดีนะครับ มองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ คือระวังในเรื่องของการใช้เงินนะครับ ไพ่ห้าเหรียญจะพูดถึงลักษณะของการที่หามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บ ในขณะเดียวกันให้ระวังของใช้ใกล้ตัวหรือของใช้ในบ้านนะครับ ที่ไม่เคยจะเสียก็มีเกณฑ์จะเสียนะครับ ที่ไม่เคยต้องซ่อมก็มีเกณฑ์จะต้องซ่อม ของใช้ใกล้ตัวจะต้องระวังให้มาก มีเงินต้องเสียเงินกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหรือว่าเสียเงินแบบไม่ทันตั้งตัว อันนี้ต้องระวังให้ดี หามาได้แล้วต้องลองดูดีๆ คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่ครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เรียกได้ว่าหามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดนั่นเองนะครับ แต่ดวงชะตาการเงินนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภกันบ้าง คนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ แม้ดวงชะตาการเงินอาจจะดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องการเก็บเงินบ้าง แต่ต้องบอกว่าเรื่องของโชคลาภแล้ว คนเกิดปีวอกมีเกณฑ์จะมีโชคลาภนะครับ หรือบางท่านหากไม่มีโชคลาภก็จะพูดถึงการที่มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงิน หรือได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องผ่านเข้ามาในช่องทางต่างๆในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนะครับ ก็มีเรื่องดีๆในเรื่องการเงินเข้ามา แต่สิ่งที่ยังคงจะต้องระวังก็คือการมีวินัยทางการเงิน และจะใช้จะจ่ายอะไรต้องมีสติให้มากครับ เพราะยังคงมีเกณฑ์ที่เก็บเงินไม่อยู่ หาได้เท่าไหร่ต้องใช้หมด แม้มีเกณฑ์จะมีโชคลาภหรือมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินก็ตามนะครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านไป เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกกันบ้างนะครับ ว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักของคนเกิดปีวอกดูจะไม่สดใสสักเท่าไหร่นะครับไพ่สามดาบจะพูดถึงการให้ระวังลักซ้อน การมีปัญหามือที่สามในความสัมพันธ์ การจะต้องเสียน้ำตา เพราะเหตุด้วยเรื่องบางเรื่องจากคนรักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีวอกจะต้องนะครับระวังให้ดีนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์มีเกณฑ์จะต้องเสียอกเสียใจเพราะคนรักหรือว่าเจอปัญหาในเรื่องของมือที่สามได้นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่ความรักของคนเกิดปีวอกจะเจอกับสถานการณ์ที่สั่นคลอนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ว่าได้ไพ่เดอะมูนเนี่ยจะพูดถึงความทุกข์ใจที่มาจากความรักความสัมพันธ์นะครับของคนรักของคนเกิดปีวอกก็ดีนะครับความรักความสัมพันธ์ดูจะขมมากกว่าหวานนะครับหลายๆคู่อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะคบต่อก็ไม่มีความสุขสถานการณ์ความรักคาราคาซังนะครับใครที่นะครับกำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็จะต้องบอกว่าจะมีสถานการณ์หรือมีเรื่องเข้ามาทำให้ผิดใจกันเข้าใจผิดหรือว่าเกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะครับคนเกิดปีวอกนะครับกับบทสรุปในดวงชะตาความรักเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ห้าเหรียญจะพูดถึงสถานการณ์ความรักนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับคนที่คบหาดูใจกันอยู่ยังคงต้องตามตื้อต่อไปสถานการณ์ความรักไม่พัฒนาไปในทางที่ดีดูเหมือนจะหมดหวังดูเหมือนจะต้องนะครับคอยเกอร์นะครับในขณะที่คนที่คบหาดูใจกันความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่สดใสนะครับปัญหาเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นปัญหาใหญ่บางปัญหาบางอย่างแม้เคลียร์กันได้แต่ก็กลายเป็นตะกอนในใจนะครับเรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีวอกนั้นในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ดูค่อนข้างไปในทางที่มืดมนเสียเหลือเกินนะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีวอกนะครับขอให้พยายามตอบสนองกับปัญหาต่างๆอย่างมีสติอย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วก็คิดถึงใจเขาใจเราให้มากนะครับตัดสินใจทุกการตัดสินใจขอให้อยู่บนความรู้สึกที่ได้ผ่านการทบทวนเป็นอย่างดีแล้วนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับการทำนายดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงกับนักษัตรคนเกิดปีวอกก็จบลงแล้วนะครับขอให้คำทำนายในวันนี้เป็นดั่งพลังใจและเข็มทิศนะครับสำหรับหลายๆท่านในการที่จะมองหาคำตอบในหลายๆเรื่องของชีวิตหรือเป็นดั่งเครื่องเตือนใจครับที่ให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและจงจำไว้เสมอครับคำทำนายเป็นเพียงเข็มทิศแต่ชีวิตของเราเราต้องลิขิตเองครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรครับ